สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไม่ได้เข้าป่านะวันนี้นะน้ำก็มาเที่ยวหาพันใหญ่นะคะเห็นพันใหญ่บ่นว่าไอ้น้ำหายไปไหนไม่เห็นมาเที่ยวหาเลยเดี๋ยวนี้หยิ่งนะอ่ะวันนี้น้ำก็เลยว่างนะก็เลยมาหาเขานะมาสักเย็นเลยนะทุกคนนะนี่พันใหญ่ของเราก็กำลังจุดไฟอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่น้ำก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆมาให้เนาะ
ครับโอ้โห very good
น้ำน้ำขาวไม่ต้องกินนะไม่ดีต่อสุขภาพกินกินนมไปก่อนนะโอเค
เอาที่เอาที่มีแรงไว้ก่อนนะ
ใช่คืนนี้น้ำก็จะมาคุยเล่นกับ พันใหญ่นะเราก็จะมาคุยเล่นกันคุยกันเดินป่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ จุดไฟเพื่อไล่ยุงนะเพราะว่ายุงเยอะมากๆใช่ไหม
ใช่
ใช่โอเค อ่าควันไฟ
อยู่วี
เดี๋ยวชี้ใหญ่เอ็นมากี่หรอ
อืม
ชี้ใหญ่นะมากี่ละ
เออแต่วันนี้
อะไรเลยใหญ่ก็
อยู่อยู่ที่ตลาดเลย
ไม่หรอ เดี๋ยวอะไรเลยว่าใหญ่ก็หรอ
ไปสิ ไม่เลิกตามมาหมด แต่แต่วันที่สิบสี่
อืม
นี่รอก็ไปจะสิ้นเดือนแล้วนะ
นั่นน่ะดิ
อ๋อช่วยทราบแล้วได้ไหมนะ
ยา
เอ้ยเดี๋ยวมันดึงมา
อ๋อยีโตไปดิ
อ๋อ
ยีเอโอฮอ
อ๋อว่าเสียมันเดินเลยพุ่งไป
เนเตวันใจวินเนเตนักเลยป่ะ
มันจะไหนว่าจะถามใจ
ไอ้ใจแต่เละละมั้ง
เลย
เออยีที่กว่าได้นะมั้ง
แล้วแต่
มีเลยเนี่ยนะแม่กี่วิ่งยี่บ้าคิดปีอ๋อนะแต่พลึกคิดพลึกอ่ะ
นะคือ เนี่ยมันโลโลลอเขาแล้ว มาโชว์เลยใช่
เดี๋ยวคลิปพลึกเดี๋ยวจะตัดเรานี่ค่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงไหน
บ้านน้ำน้ำเนี่ย
<laughs> น้ำบ้านบ้าน
น้ำบ้านบ้านมากลากก็ได้ที่ที่ไหนวะ
น้องมีเลีย
เออพ่อแบบมีแบบว่า ไม่ใช่ว่ามีเลยก็
เยนูยอมีวิลี่ ยอมีลี่มีลี่
อ๋อมันแบบ
ยอมีแต่เบ้แบบว่า
มึงอ้อมึงอ้อ มึงพออ้อมึงมึงอ้อมีพ่อเต้ก็
เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ไม่สบายอ่ะ
แล้วก็อย่าอย่าลงบอกว่าอย่าลงก็อย่าบอกว่าอยู่ที่ดิ้งเฉียวเฉียว
กินข้าวไม่ค่อยอร่อย
ที่เราลองลงเมื่อวาน
บัมละ
ที่นี่เราลองนะ
บัมอ่ะ
อยู่ที่เช็ดอะไรดีวะ
อืม
น้ำมันยังขุ่นอยู่เลย อยู่ที่เราลองสิบเอ็ดลองอะไรนะ ยังไม่ไอแทนให้ดูดูดูไง
ก็ว่าไม่ก็ดูวะ ก็ดู มันเป็นยังไงไอ้หน้าขาวดำ ร้องอยู่นั่นแหละ
และแคท
อืม <laughs> แม่แคท ใช่ใช่ใช่
แคท
แมวแมว
ที่แค่อะไรมีอะไรไม่ดี
ป้าซ้อยไปไหนอ่ะ
<laughs> ซอยไป หาทุเรียนกิน
อ๋อยังไม่กลับมาเลยใช่ไหม
ยังยังยัง
เหงาเลยสิอยู่คนเดียว
ก็ไม่เหงาเสียเชียว
เดี๋ยว
มีเพื่อนเป็น
เนาะเดี๋ยวแทนก็ขึ้นมาแจ็คก็ขึ้นมาอยู่แล้วนี่
น้องแคท เออ
เดี๋ยวแจ็คก็คงขึ้นมาละมั้ง โทรหาอยู่
เดี๋ยว
ว่าให้ขึ้นมา
มา
แต่ว่าแทนไม่อยู่แทนไปถ่ายคลิป
แจ็คก็แจ็คก็ไปไม่ใช่เหรอ
แจ็คอะไปเดี๋ยวก็กลับมา
อืม ถ่ายใกล้ๆมาอย่างนั้นนะ
แจ็คไปถ่ายผี คนล่าผี
แล้วผีเดี๋ยวก็มา
ทุกคนป้าซอยไม่อยู่ก็จะเงียบๆหน่อยเนาะนี่
อืม
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะ
อยู่ก็เงียบเพราะว่าที่ตรงนี้มันเงียบอยู่แล้วไง
เนาะ
อือฮึ
โอเค
มีแต่
คืนนี้
ได้ยินเสียงนกเสียงกระรอกแค่นั้นนะ
อืมคืนนี้น้ำกับพรานใหญ่ก็จะนั่งคุยเล่นๆกันไปเนาะก็อาจจะมีน้องๆขึ้นมาบ้างนะทุกคนเนาะแต่ไม่รู้ว่าใครจะขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยว รอดูแล้วกันว่าใครขึ้นมาเที่ยวหาบ้างนะคะ อืมก็ จะมืดๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์เนาะมันก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะ
ไม่น้อยเลยเยอะ มันไม่น้อยเลยเยอะเลยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
<laughs> โซลาร์เซลล์ไอ้นี่ไงแดด ออกน้อย
เสียงเหมือนคนเรียกเลย
นะครับ
พันใหญ่บอกว่าผีนะทุกคน
อาช้าอาช้าอยู่ตรงนี้
<laughs> เอาป่าช้าอยู่ตรงนี้เองใช่ไหม
อืมใช่
น้ำเองก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะทุกคนนะ แพะก็ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
แพะไม่มีแล้วนะ
ขายขายหมด
อ๋อมีคนเรียกกัน มีคนเรียกกัน
ทั้งนอนอยู่นี่นอนกล้านอนคนเดียววะเนี่ยกล้ามานอนคนเดียวเลย
กล้า
กล้า
เออ
ว่าแล้ววันนั้นไปนั่งห้างอยู่คนเดียว
ก็ใช่ไง ไม่กลัวหรอก อย่ากล้านั่งแหละ
<laughs> แน่นอนไม่เคย นี่ยืนนี่ถ้าเป็นผู้หญิงยังไม่กล้ารับคนเดียว
อย่ากล้าอย่ากลัวอย่างเดียวจ้ะเนี่ยกลัวคน
ว่า คนอยู่เสียงอยู่ข้างล่าง
อย่ากลัวคน สิ่งนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเฉย
เคยโดนหลอกไหม
ๆเคย
ยังเคยอยู่กันนะเขาดีกว่า
อย่าเคย ต่างคนต่างอยู่เนาะ
เดี๋ยวมา
เรื่องแบบนี้
ก็เยอะเยอะเคยเคย เคยมันก็ที่ย้อนเรื่อยๆรีบร้อยเยอะ
ทุกคนพันใหญ่บอกว่าน้ำนี้สุดยอดนะกล้ากล้านอนห้างคนเดียว ถ้าเป็นเขาเขาเป็นผู้หญิงนี่เขาไม่กล้านอนนะเขาบอก น้ำกล้านะ ต่างคนต่างอยู่เราต้องคิดว่าต่างคนต่างอยู่
ได้ อ๋อ ไหวเหรอแข็ง มีแต่มาแข็งมาสดไม่มี
นั่นแหละ เดี๋ยวน้ำจะเคี้ยวหมักเล่นเนาะ เคี้ยวแต่หมักนะภูไม่เอาปูนไม่เอานะ เคี้ยวเล่นๆอ่ะหอแข็ง
โป๊ะ
แข็ง
โป๊ะเลย มาก่อนไม่มีนะตอนนี้หมด
คนที่ดัดฟันนี่กินไม่ได้นะ
อืม ปันหัก
เด็กเลิกหลุดหมด เดี๋ยวก็คงขึ้นมาละมั้ง อีกขึ้นมาเปล่าไม่รู้ เด่นก็ไม่เจอหน้านานแล้ว
ผ่านทางนี้ผ่านทางนี้เกือบทุกวันแล้ว
ใช่เหรอ
ไปทางไหน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปมันนะ ก็ไฟแล้วแค่กระตินโยแล้วที่ปุ่มจะแตกแก้วอ่ะ
เก๋ๆได้
นี่เลยมาเก็บเลย ตั้งแต่เปิดออกบล็อกบล็อก
นี่ต่อละ
นะ
อย่า
เออ
หนูจะติดตามไปอย่าไปโย
นี่นี่ นี่ ปุ๊ว่าแกตัวหนึ่งมันอยู่ มาตกแค่แค่เลย
อืม
ตุ๊บตุ๊บเสบอกบอก ดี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 
เห็น
เอาเอาแล้วก็เอฟซีเนี่ยป้าละละวะ
อืม
และอะไรก็ไม่ได้ลีคู่หน่อย
อืม
และมีก็ตว่า
มีเลยแต่พวกคุณเนี่ย
เด็กเนี่ย
อืม
แล้วตามมาตัดดูว่าเลย เอาเลย
เจ้าแมวเหมียวมันขอกินข้าวนะทุกคน ตอนนี้ก็ทำข้าวให้มันกินละ อืม น้ำรู้สึกที่นี่ เงียบสงบดีนะทุกคนนะเหมาะสำหรับคนที่หนีความวุ่นวายเนาะ น้ำว่าโอเคเลยเงียบมากๆตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงแต่จักจั่นร้องนะ แบบ ลมก็พัดมาเย็นๆเย็นๆไม่ได้ร้อนนะทุกคนอากาศกำลังพอดีเลย น้ำว่าโอเคเลยนะ เนาะ บรรยากาศก็ดีสุดๆเนาะ ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ใครมาเอ่ย
ฮะ ไปกินข้าวพี่
อาจจะ อาจารย์เชนมานะนู่น
หนึ่ง
ทางนู้นเลย
มารับพี่น้ำครับผมไปกินข้าวนะครับผม
แล้วไปกินข้าว
เออใช่ครับผม
เอาเอาแล้วพันใหญ่อ่ะพันใหญ่กินข้าว
ขันใหญ่ ขันใหญ่
กินข้าวแล้วเนาะ
ขันใหญ่นี่อยู่นู่นครับ
อยู่ไหน
อยู่นู่นครับผม
อยู่ไหน
<laughs> อยู่อยู่อยู่ในป่าครับ
อันนี้อยู่บ้านพันใหญ่นะ <laughs> อย่ามามั่วนั่งคุยกับพันใหญ่ได้พักใหญ่แล้ว
ขันใหญ่บักงง
<laughs> เอองงนะงงเด้โอเคโอเคทุกคนน้องเชนก็มาเรียกกินข้าวเนาะ <laughs> ไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
อ่า ไปกินข้าวกัน อ่าไปไปแล้วค่อยกลับมาถ่ายใหม่
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้น้ำก็กลับมาแล้วเนาะจากที่น้องเชนได้มารับน้ำไปกินข้าวเนาะ
อืม
ก็กลับมาหาพันใหญ่แล้วนะตอนนี้พันใหญ่ก็ เหมือนจะเพิ่มแรงตัวเองนะด้วยการกินกาแฟ <laughs> ดึกแล้วนะจะไม่นอนใช่ไหม
เออเราเพิ่มนะดึงแล้ว นอนดิ
อ๋อไม่ได้มาแค่อาจารย์เชนคนเดียวนะนู่นน้ำเอาเพื่อนมาด้วย
อืม
เจมินนะเจมินอ่า
นางเอกจากกรุงเทพ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
สวยที่สุดเนาะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ไม่มีใครสวยกว่านี้
เพื่อนมิ้นค่ะเพื่อนมิ้น
เอา อารมณ์ก็ดีตลอด
ใช่ไหม
ไม่มีละที่อารมณ์ไม่ดีนี่
อือหือ
วันไหนที่อารมณ์ไม่ดีนี่สงสัยอืม
อืม
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อ่าเปรี้ยวส้มโอ
จ้ะสิบอก
เห็นไหม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะดึกมากแล้วด้วยแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็จะนอนกันแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยว
เนี่ย ใช่ครับ ก็
คืนนี้น้ำคิดว่าเดี๋ยวน้ำจะนอนแล้วนะคะอากาศยามค่ำค่ำคืนนี้ก็บรรยากาศก็ดีนะคะไม่ร้อนไม่หนาวนะคะอากาศกำลังเย็นพอดีเลยทุกคน
ใช่ครับ
แล้วคืนนี้ก็จะนอนฟังเสียงธรรมชาติเนาะ
เสียง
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 สิ่ง
เสียงแคะเสียงเสียงแกะเสียงแพะเอาแพะ
<laughs> แพ้ไม่มีแพ้ไม่มีแล้ว
เอาโละไปแล้วเหรอ
เออจิ้งหรีดจิ้งหรีดแล้วก็น้ำคิดว่าคืนนี้ก็คงจะหลับฝันดีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ
อ่า อืมฟัง
บ๊ายบายค่ะ
ครับ
Good night สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะเช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะ พันใหญ่ของเราก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะทุกคนลุกขึ้นมาทำงานตั้งแต่เช้าแล้วนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวน้ำจะถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ อุ้ย โอ้ยกระลอกกระลอกกระลอก กระลอก กระโดดลงมาตุ๊บโอ้โห นี่ทุกคนน้ำเองก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ พันใหญ่ก็ได้ปลูกข้าวของเต็มไปหมดเลยนะคะนู่นเต็มไปหมดแล้วเนาะกระรอกของเราก็ ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่นี่แล้วนะคะ เนาะ ส่วนแพะของเราก็ไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าพันใหญ่ก็ได้เอาไปคืนเจ้าของไปหมดแล้วนะคะ เนาะ นี่ไปละ อ๋อนู่นไงทุกคนกระรอกเยอะอยู่นะแต่อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันอยู่ไกล โอเคค่ะหลังจากนี้น้ำก็ จะไปลาพันใหญ่แล้วเนาะเพราะว่าน้ำก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะไปทำธุระนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันนะ อ๋อนั่นละ โอเคค่ะไปหาพันใหญ่กันดีกว่า นี่นะคะทุกคนพันใหญ่ก็กำลังจะทำห้องน้ำนะคะนี่แต่ว่าทำยังไม่เสร็จเนาะส่วนตรงนู้นก็จะเป็นรองน้ำนะคะ นู่นรองน้ำที่เขาได้ทำไว้ใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ โอเค แล้วน้ำก็มาเจอ กับแตงโมลูกเล็กๆลูกหนึ่งเนาะ โดนตัวอะไรไม่รู้เจาะไปแล้วนะน่าจะเป็นกระรอกเนาะนี่ลูกเดียวนะคะ นี่ไงทุกคนรองน้ำสูงนะเนี่ยสูงมากด้วย โอ้ เดี๋ยวลองเปิดดูดิ โอ้น้ำยังขึ้นไม่ดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไปหาพรานใหญ่กันดีกว่าค่ะ ค่ะหลังจากนี้เราก็ต้องลาพรานใหญ่นะเนาะเพราะว่าน้ำเองก็มีธุระนะคะส่วนเพื่อนมิ้นกับน้องเชนก็ได้กลับไปแล้วเนาะ โอเคพรานใหญ่
เหลือ
เดี๋ยวหนูก็จะกลับแล้วเนาะ
โอเค
เป็นไง
เหลือเหลือพระใหญ่คนเดียวนะ
ใช่เหงาเลยใช่ไหมทีนี้ไม่มีเพื่อนคุยแล้ว
ก็ก็ไม่ไม่เชิงเหงาแล้วนะ
อ่าโอเค
มีเสียงนกเสียงกาเยอะแยะเป็นเพื่อนผม
เนาะ ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เหมือนเมื่อกี้กระรอกมันกระโดดลงมาตุ๊บตกใจเลยเออโอเคค่ะทุกคน
โอเค
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งน้ำและพรานใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ